ให้กูแต่งตัวไปอะไรเนี่ย
สิงหางลูกเจ้าขมุความแค้นบรรจุเผาใจ ไอ้ผาเรืองคนจันไร ฆ่าขมุตาย หลายหมู่ ซ้ำเขียนป้ายถ่ายทาง ให้สุริยาน้องสาว แค้นผาเรืองร้อนราว มาพูดสามหาว คมคู
เราจะกะ หัวหน้าเผ่า ขอพาท่านเข้ามาเสี่ยง มาปลอมตนเป็นคนกะเหลี่ยงแล้วเข้า มาเสี่ยง มาสู้
เจ้าร่วง
เจ้าสู้ด้วยเหรอเนี่ย
นามากับกะเรียง พี่ก็มาเสียงเจ้า
เป็นเปล่าเป็นเปล่า
สั่ง
สู้เป็นเปล่า
พยายามตามไม่ยั้ง ใจเราแค้นคลั่งทั้งคู่ ขับเปลี่ยนชื่อเรียกขาน เป็นโมซานหนุ่มกะเรียง
เปลี่ยนชื่อด้วย
แต่งแบบชาวเขาเกลาเกลียง
เปลี่ยนชื่อละ ต้องพูดไม่ค่อยชัดด้วย
ดูหล่อสุดเวียงเลิศลู
ตอนอย่างนี้พระเจ้าค่ะ
ปลอมเป็นกะเหรี่ยงเสียงตาย
กะเหลี่ยงแท้ๆพูดไม่ค่อยชัดไม่ได้เลย
มาเพื่อทำลาย ศัตร
ใจูเย็นๆเถอะ เจ้าพี่ เจ้าพี่เพคะ
สุริยา
มาขินเพคะ
มะขินจะเป็นยังไงบ้างฮะ
ของฉันปลอดภัยดีเพคะเออเรื่องอื่นไว้คุยตอนหลังก่อนนะเพคะแต่ว่าตอนนี้หม่อมฉันมีข่าวดีมาบอก
คิดถึงเชียวเลย
ข่าวดี
ว่าตอนนี้หม่อมฉันมาขินได้เข้าไปอยู่ใกล้ชิดกับเจ้านาง
อะไร
รุ่งรุ่งฟ้าแล้วนะเพคะ
เจ้านางรุ่งฟ้า
ลูกฟ้าลูกฟ้าไปใคร
จริงเหรอแล้วไอ้ผาเรืองล่ะ มันทำอะไรเจ้าหรือเปล่า
เปล่าเพคะเจ้าพี่
เออ ขอเดชะพระเจ้าค่ะเออคือว่าตอนนี้เนี่ย ก็หม่อมฉันคิดว่า เป็นการดีแล้วในเมื่อทุกคนนะมารวมพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างนี้ ชาวกะเหรี่ยงของเราเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะต้องมีพิธีการเต้นรำ
เต้นรำ
วันนี้เนี่ยเห็นสมควรแล้วที่จะต้องเต้นรำเพราะว่าหากแม้ว่าไม่เต้นรำแล้วเนี่ยจะผิดปกติ
เต้นร
คนน่ะเขาก็อาจจะ สงสัยเอาได้เพราะฉะนั้นแล้ว
ำจริงเหรอจ๊ะ
อ๋อ
ต้องมีการเต้นรำกันพระเจ้าค่ะ
เต้นเต้นยังไงเต้นพวกบีบอยหรือว่าอะไรหรือยังไงเลเก้หรือยังไงอ่ะ
เฮ้ย ไอ้บ้ากะเหรี่ยงเขาเต้นอย่างนั้นกันที่ไหนเล่า
เอาเราก็เคยเต้นบีบอยพวกสกาเลเก้สกาอะไรประมาณนี้ไงไม่รู้
ไม่ใช่แบบนั้น
อย่าจับไหลไม่ค่อยชอบอ่ะ
ต้องมีอุปกรณ์ด้วยใช่ไหม
มาไปค่ะเจ้าพี่
อ๋อต้องต้องมีกิ่งไม้ด้วย ขอขอกี่ไม้ขอกี่ไม้หน่อยได้ไหมกี่ไม้ กี่ไม้หน่อยดิ
มะขินมา ลำคู่กับพี่นะ
ได้ไหมคะ
วันนี้ที่มืออ่ะ ฟาดศอก นู่นไปเลยไปห่างๆอย่ามาใกล้ๆตัวเล็บโข ไป ดูดูดูเขาจะดู มึงไม่ต้องไปตามเขาหรอกนี่อยู่งี้มึงอ่ะ ตามขวางส้นตีเขา เอาดิหยอตา หยอนี่หยอหยอตา หยอตา หยอตานี่นะไม่ใช่หยอตานี่ อืม ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยพวกกะเหลี่ยกะเหลี่ยเดี๋ยวไม่ให้ค่าตัว วงกูเยอะกว่า
สาวสาวชาวเงี้ยว
ขวาขวาแขน
หลดเลี้ยว
ยังไงวะ นี่อาจารย์
รำร้อ งเสียงเพลงเสียงกลองต่างร้องลำนำกะเรียงหน้านวลต่างชวนกัน
เอาเร็วๆสิมึงอะอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ย
รำระบางเริงระบำ
มาไม่ขาแล้วมาขานี้
จังหวะ รำแซะมง
อ่า
มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง
โอ้โห ยังเต้นสู้กะเหรี่ยงแท้ไม่ได้กะเหรี่ยงเต้นยังไงวะเต้นอย่างเงี้ยเต้นไงเต้น เต้นยังไงอะเต้นไม่ค่อยเป็นอะ
มายุ่งอะไรกับกูเนี่ย
ก็อย่าเตะ ลาลา
เจ้าป่าเจ้าเขา ข้าเฝ้า อ้อนวอน
เต้นอะไรกันเนี่ย
อยู่ป่า อยู่ดอนขอพรช่วยคุ้ม ขอ
มาคิน
พร
แฟนกูอยู่ไหนเนี่ย
อำน วยมาช่วยควบคุม
แฟนกู
มาคินลำคู่กับ
อันนี้ท่า
สาว
ใครน่ะ
อะไรเนี่ย
สาวหนุ่มหนุ่มหันหน้ามา
แฟนกูอยู่ไหนวะ
มอง
ไอ้โมสไตล์แล้ว
มองแซะมองแซะแซะมองตะลุมตุมมอง
มาคิน
มองแตะ
เฮ้ยแฟนกู
แตะมงตะมงตุมมง
อะไรมึงวะ กูเต้อยู่
แฟนกู
มาคิน
แฟนกู
รำคู่กับใครนะ
อะไรมึงนักหนาวะ
ไอ้โคกะเลีย
มาคิน
แฟนกู
ตายแล้ว
ใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน
ไม่ใครวะ
ใจเย็นก่อน
มาคิน
เฮ้ย
ใจเย็น
ยังแตะอะไรวะ
ใจเย็นเฮ้ย
เจ้าเป็นใครใครเป็นเจ้า
เอ้า
กันนะแม่สาวมาคิน
มองไม่เห็นอ่ะ
กล้าอวดเบ่ง บ้าบิน เขามาถึงถิ่นเมืองหลวง
ยัง
โทษมึงนั้น อุกฤษ ที่
ใจเย็น
มาคิดเทียบเกรด
โมซาน
ช่างดันทุรัง
ยัง
หน้าทุเลศ
มันเป็นใครกันวะ
เข้ามาถึงเขต
จริงของพี่
เมืองหลวง
เดี๋ยวก้านไม่ยมฟาดหัวแตกเลย
ยัง
ขอถามหน่อย
เถอะ
ได้ไหม
อ่ะ
เอเป็นใคร ไม่ทราบ
พระองค์พระเรื่องพระ
อื้อหือโชว์ดิ
ข้
เย็นก่อน
โชว์แล้วเนี่ยโชว์แล้ว
า ต้องสอนให้เข็ดหลาบ
ยัง
โทษที่ละลาบ
เชื่อฉันมาขินนะพี่
ยัง
ละ
มาขิน
ใจเย็น
รวง
อืมมึงยังไม่อีกเห
ก่อนนะ
หรือหานนึก
รอ ฮะ
นึกคะเน เป็นตะเข้ โตกว่าน้อง ช่างโอหัง จองห้อง
อย่ามันยาวกว่าไม่ยังอ่ะ
มายุ่งกับของ
ยัง
ที่ห่วง
ยัง
เฮ้ยของของใครเฮ้ย
ยังยัง
ค่อยคุยกันก่อน
มาขิน
ข้านี้เป็นช้างมีงามาขิน
ยัง
พระองค์
อืม
มึงนั้นกล้า
ใจเย็นก่อนเพคะ
เหยียบงวง
ยัง
เฮ้ย
ยัง
ยังอะไรมึงวะ
ยังไม่เอาออกมาจากหน้ากูอีกเนี่ย
คนละก้าน
ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะมาขิน
ใจร้อนอ่ะ
ไม่เป็นใครกัน
กูบอกแล้วนายยังยังมึงก็ยังอีกนะ
ไม่ต้องพูดเลย
เฮ้ยอย่าโดนต่อยกันก่อนเปล่าเฮ้ย
เฮ้ยเป็นใครวะ
มาขิน
เฮ้ย
พี่เชื่อฉันนะ
เฮ้ยใจเย็น
อยากจะไปยุ่งกับมันอีกเหรอ
ดีฟังคำแต่ละคำ
เฮ้ย
เหมือนพูดยำดูหมิ่น
เฮ้ย
พี่โมซาน
โดนเฮ้ย
ทำเป็นนักเลงเจ้าถิ่น
เข้ามา กับตัวเฮ้ย
ลวนลามมาขินสุดห่วง
ค่อยพูดค่อยจานะพี่
นี่มึงอ่ะ
ทำไม
เฮ้ยอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาขิน
มาใช้อำนาจด่าดุ
มานี่เดี๋ยวนี้ ไม่เป็นใครกัน
ฟังแล้ว ระอุร้อนอก
ใจเย็นก่อนพี่
ถ้อยคำที่ว่าสาทก
มาขิน
เหมือนกับเอาครก
กล้าล่วงเกินมาขินอย่างนั้นเหรอ
มาทวง
กะ กะ
มาอวดตนเป็นคนเด่น
เอาแม่งเลยเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
นึกว่าเจ้าเป็นช้างงา
เฮ้ยมานี่แล้วเฮ้ย ใจเย็นก่อนโมซาน
เฮ้ยกูก็เสือเหนือป่า
อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยกูก็กล้า รำลวง ขอเชิญเจ้าสิงห์
พี่โมซาน
มือปราบมาปะทะดาบ เสียงดวง
โอ้แม่งหยาแม่งหยางกูอ่ะ
พี่โมซาน
หยา
พี่เชื่อฉันมาขินสิ
พี่ทิน พี่เป็นอะไรใช่ไหม
เรื่องนั้นไม่ใช่คุณค่อยบอก
ได้เฮ้ย เดี๋ยวมึงเจอเพื่อนกู
ใจเย็นๆก่อนนะพี่เชื่อฉันนะอย่ามีเรื่องกันเลยนะ
เดี๋ยวมึงเจอเพื่อนกู
พี่ทินจะปล่อยพี่
เจอเพื่อนกู
พี่โมซาน
คนแบบนี้เนี่ย
มึงตีกับเพื่อนกูมึงตีเพื่อนกูเอาแม่งเลย
ไม่สั่งสอนซะบ้างมันคงไม่รู้
พี่โมซาน
มีดาบไม่สู้เว้ย
อย่าทำแบบนี้เลย
ตี
เคลียร์ไม่ขินให้ดี
ทะเลาะกันไม่ระวังตัวนะ
จะใกล้ล่วงเกินมาขิง
พี่เชื่อฉันเถอะนะพี่โมซาน
คิด ได้เลยวันนี้มึงตายแน่
โอ้แม่งหยามกูแม่งหยามกูมาเต็มหน้าเลยมึงจะต่อยกูไหมอ่ะ
พี่โมซาน พี่เชื่อฉันนะ ปุกแหลบหาเรื่อง
เอ้ยเอาวะเว้ย โอ้ย
อย่ามีเรื่องเลยนะเบคะ
เฮ้ยถอยถอย
ขอเถอะเบคะ
พวกชาวกะเหรี่ยงพวกเราถอยเว้ย
พระองค์
มือไม่ใช่กะเหรี่ยง
พี่โมซาน
เพื่อนกันเนี่ย
หยุดทะเลาะกันเดี๋ยวนี้นะฉันบอกให้หยุดไง
สงสัยจะหนัก
พี่โมซาน
ไม่แพ้หรอกนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้เก่งนะทำไม
ฉันบอกให้หยุดไง อย่ามีเรื่องกันเลย
เก่งนะ
เรียนสำนักเดียวกันมา
เย็นๆเอา
นั่งไหนอ่ะ
ขอเดี๋ยวนี้นะเบคะขอได้แล้ว
โอ้ไปเรียนเมื่อกี้เหรอ
พี่โมซาน
โอเคระวัง
แพ้แน่นอนแล้วประกันได้
อย่า
ปล่อยฉันสิ
ต่อแหละ
ฉันจะไปช่วยเขาไม่ อย่ามีเรื่องอะไรนะ อย่าปล่อยฉันสิ
เอ้ย เอาไงเฮ้ย
อย่าไหมคะ
โอ้ จะห้ามไง
ลูกหิน
พอได้แล้ว
เจ้าห้ามทำไม
โมซาน
ทำไมฮะ อ๋อ หนีไอ้เยินมา นัดกับไอ้ยาวไว้ใช่ไหม
เฮ้ย ผมว่าขยา เฮ้ยใครฟันเหยินวะ ว่าขยาเหรอ ว่าขยาเหรอเฮ้ย
พระคิน นี่มันอะไรกัน
พูดอะไร
คนคนนี้มันเป็นใคร
มึงหยางกูอ่ะมึงหยางกู
มาคิน
เออ
มึงหยาง
พระคิน
มานี่เลย
เออฟังหม่อมฉันก่อนฟังหม่อมฉันก่อนนะเบคะ
ลุกขึ้นก่อน ไม่ฟัง มาคินทำไมฮะไอ้ชายคนนี้ไปเป็นใครอ๋อรู้จักกันใช่ไหมฮะ
เออ
เป็นชู้ใช่ไหมฮะ
เออ
ที่ที่มาคินนี้มามาหามาใช่ไหม
คือ ที่ฟังเหตุผลก่อนสิเบคะที่หม่อมฉันห้ามพระองค์นะ หม่อมฉันจะให้พระองค์ทำร้ายผู้ชายคนนี้ไม่ได้นะเบคะ
ทำไมทำร้ายไม่ได้แม่เป็นห่วงกันใช่ไหม
เออคือ
บอกมาไม่เป็นใครเป็นห่วงมันมากใช่ไหม
คือ ผู้ผู้ชายคนนี้
มันสำคัญกว่าข้าพาเรือใช่ไหม
เขาเขาชื่อโมซานเป็นพี่ชายของมาขินเองเพคะ
หาเรื่อง
พี่ชายเหรอ
พี่ชา
พี่ชาย
เพคะ
เออ ขอโทษนะพี่เมีย
เฮ้ยมึงอย่าไปเชื่อมาแม่งเปล่าวะแป๊บเดียวแม่งก็ตีมึงอีก
ขอโทษพี่
ก่อนพี่
อันนี้พี่กูอ่ะ
ขอเดชะ ก้าวหม่อมฉันเองนะ
เจอกู
เป็นชาวเขา ฉันต้องขอประทานอภัยต่อพระองค์ด้วยที่แสดงกิริยาท่าทางไม่ดีต่อพระองค์ไปก็หม่อมฉันไม่ทราบจริงๆว่าเป็นพระองค์พระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรโมซาน ดีแล้ว ที่เจ้า เป็นพี่ชายของมาคิน แต่ข้าน่ะ นึกชอบในฝีมือของเจ้า ไม่เคยมีใคร ประดาบประฝีมือ กับเราพาเรือง ได้นานเหมือนเจ้าเพียงนี้
ไม่ถึงขนาดนี้
ดีแล้วในเมื่อฝีมือเจ้าดี เราพาเรืองจะรับเจ้าไว้เป็นทหารดีไหม
ตอบรับพระองค์ไปสิพี่
ไอ้เดี๋ยว ไม่ยอมมึงไอ้นี่คนเดียวกูไม่ยอมอ่ะ
ไอ้นี่มึงเก่งมาจากไหน
แต่กูไม่ชอบคนเนี้ยมึงเอาไงกูอ่ะเอาไงอ่ะมึงเอาไงกูอ่ะ
เฮ้ย
มึงเอาไงกูอ่ะไอ้มึงเอาเอาเอาจิ้มตามันจิ้มตาเออเว้ยกูหลุดแล้วมึงดึงกูไหมมึงเอากูคนเนี้ย
พี่โมซาน
เฮ้ยผมปลอมพี่เฮ้ย
พระองค์อุตส่าห์มีเมตตาตอบรับพระองค์ไปสิจ๊ะพี่
ขอเดชะข้าหม่อมฉันต้องขอขอบพระทัยพระองค์มากเลยนะพระเจ้าค่ะ
ดีแล้ว
บอกจริง
ถ้าอย่างนั้นเข้าไปในเมืองได้
แม่งเก่ง
มาคิน
เพคะ
เดี๋ยวข้าพาเรืองเนี่ยจะเดินทางเข้าไปในเมือง
เพคะ
อย่าลืมตามไปนะ
เพคะพระองค์
เฮ้ยกูขอโทษเว้ยมึงปาไกลๆเตะเลยกินไปหมดเว้ย มึงเอาก้างทิ้งตา
เฮ้ยเดี๋ยวว่าเฮ้ยกูมีพระแสงนะ ไม่อะ
ตามมานี่พี่คุณลาด
มาคิน เป็นโอกาสดีแล้วตอนนี้นะเราได้ใกล้ชิดกับไอ้ผาเหลืองถ้ามีโอกาส เราก็ฆ่ามันซะเลย
จ้ะพี่ พี่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะทำงานนี้ให้สำเร็จ
ตอนนี้เนี่ย
เพื่อชาวของหมู่ของเรา
เป็นโอกาสดีแล้วนะพระเจ้าค่ะ ที่จะได้ใกล้ชิดกับ ท่านผาเรืองหากแม้ว่ามีธุระอะไรเนี่ย ต้องการกองกำลังจากกระหม่อมฉัน ออกมาหากระหม่อมฉันที่ข้างนอกเมืองกระหม่อมฉันจะรออยู่พระเจ้าค่ะ
ถ้าเราต้องการความช่วยเหลือเราจะติดต่อมาถึงเจ้านะจ๊ะ
เราจะส่งข่าวมาบอก
ไปเถอะเพคะ
จะกะ เดี๋ยวกูมาก่อยเคลียร์แม่งก่อน น้องมึงใช่ไหมน้องเรื่องอ่ะเดี๋ยวโดนน้องพี่มึงคนนึง
โชคดี
ดอกไม้สวยจังเลยนะ
จริงด้วยเพคะองค์หญิง
ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะเพคะ
ใช่นะสิ
นี่เธอดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
จริงด้วย ดูสิดอกนั้นก็สวย
นี่ดอกนี้
ดอกนู้นก็สวยนะจ๊ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะเพคะ
หญิงลุงฟ้าน่ะไม่ได้ลงอุทยานมานานมากแล้วนะ
ดอกไม้ก็สวย
อำนาจแห่งความคิดถึง ฟัง ตรึง ให้หวนคะนึง รำหา
เนี่ยดอกเนี้ยกำลังบานเลยอะเธอ
แม้เพียงวันเดียว
สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไม่ได้เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้ากังวล หัวใจเลื่อนลอย ถึงตัวอยู่ไกล
อุ้ยเธอนี่มาดูดอกนี้สิ
ใจ ห่วงหา
แหมเป็นไงเข้ากับฉันเลยเป็นไง
นั
หอมด้วยนะจ๊ะเธอ
บวัน
นี่มันดอกอะไรอะเธอ
ตั้งตาเฝ้าหาเฝ้า
จังอะ แต่สวยจังเลยนะเธอ
คอย
ฉันว่าดอกสีชมพูก็สวยนะ ดอกมันใหญ่ดีนะเธอเข้ากับชุดเธอเลยอะ
เหงา ใจซึมโศกสวงระห้อย
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เข้าไหม
คอยหาเธอ
เนี่ยเข้ากับชุดเธอเลยอะ
หลับตื
อยากได้คู่จัง่เลย
นเพ้
ไง
อากาศก็เย็นอ่ะ
อ ถึงเธอเรื่อยไป
อากาศดีมากเลยอะเธอ
คิดถึงเขาทุกอย่าง
เดี๋ยว จ๋า
ไม่ว่างเว้น
เข้ามาซาโดนแทง
อา รมณ์
เนี่ย
โศกตรม
ดอกไม้สวยจังเลยแบบเราก็ดอก
หัวใจ หวั่นไหว
สวย
นั่งคิดนอนฝัน
โหมึงเลือกสวยเลยอ่ะ
กัน นั้นก็ท
เมื่อตอนฉันยังเห็นดอกเล็กๆ
คนเนี้ย
ำ
อยู่เลย
โคตรสวยเลย
ไม่ได
นะเธอ
มีส้องคนเนี้ยโคตรขี้เหร่
คิดถึงเธอม
อะ
ยังงอกกันนะเธอ
ากไป
เรื่องมาก
รู้ไหม ใจคิดถึงเธ
นางฟ้า นะนางฟ้าเนี่ย
กล้วยด้วยอะเธอ
อ แม
มีสูตร
้ไกลห่างกันแค่ไหน
มีสูตร
อากาศก็ดีลมเย็น
หั วใจ ฉัน อยู่ใกล้
ไม่ได้มาไม่ได้พาองค์หญิงมาอุทยานหลวงนานแล้วนะเธอ
เธอ เสมอ นับวันคอยเฝ้าคอยมองเมื่อเพ้อกังวล คิดถึ
ขอกี่ดอก
ง เธอจน
ขอนี่
แท
สวยมากเลยอะเธอ
บขาดใจ
เฮ้ย ได้คนนี้คนนี้ร้องเพราะ
มา
องค์หญิงนะคะ
นี่นี่นี่ฟ้า
ตายแล้ว
อุ้ย
น้องฟ้า
ไปแล้วใครก็ไม่โอ๊ย
เอ้ย
บอกว่าอย่านะ
ตาลปัดเพคะ
อะไรตาละป่า
บอกว่าอย่า
อย่าอะไร
เธอจะบาดไม่ใช่ตาลปัดแม่
อย่าปล่อย สิ
ฟ้า
คุณเป็นนางฟ้า
นี่ปล่อย
หรือนางไม้หรือเปล่าเป็นสวยจริงๆเลย
อะไรของมึงสองตัวเนี่ย เฮ้ย
เหมือนบุพกรรม
อ่ะให้
นำประกบใจ
ให้
สวยก็ไม่สวย
รักแรกพบ
อะไรของมึงเนี่ย
ตายแล้ว
ยอดหญิง
สร้างขอ
เดี๋ยว
ให้ ให้ดูเล่นๆ
ดูสิ
เธองามสด หมดทุกสิ่ง หัวใจ
น่ารักจังเลยอะเธอ
หนุ่มสิง
ตายแล้ว
ฟุ้งซ่าน
ที่ไหนก็ไม่รู้
อะไรของมึงวะ
พี่อยากเป็นคู่ชีวิต
ถามกูว่าเด็กกูชอบพวกมึงเปล่า
พี่ไม่อยากคิด
ก็ต้องชอบสิก็เขาชอบ
กลับถิ่น อยากฝากชีวิต นกขมิ้น ให้อยู่ในถิ่น ราชฐาน
กลัวแล้ว
ถ้าแม่กุหลาบ
จะทาอะไรเลยนะกลัวแล้ว
กลีบขาว ให้นกคลุกเคล้า
กลัวแล้ว
เกสร มีที่กิน รังนอน
เดี๋ยวเข้าคอกก่อน
ตายแล้วจะใจอ่อนก็ไอตอนนี้แหละ
นกไม่ บินจรกลับบ้าน
พอรุ่งเอ๋ย
ฟ้า
รุ่งฟ้า ฟังคำชาวป่า
ปลาเหม็นชิบหายเนี่ย
หนุ่มชาย
กินขี้เหรอวะเหม็นอ่ะ
พูดโรมเรียมเนียมอา
อะไรของมึงเนี่ย
ย เมื่อฟังคำชายกล่าวขาน
สวยจริงๆเลย
โท
เออ
พ่อหนุ่ม
ไง
นกขมิ้น
มาต่อล้อ
ชอบเที่ยวบินสัญจ
ชอบ ดังก็ไม่มีไปเกลี้ย
รเที่ยวเชยชินกินเกสร
โคมั่งดิ
มาใช้เสียงวอน
ไม่ดีแล้ว
สื่อสาร
กลัว
พอนกขมิ้น กินมากี่ดอกพอนกช่วยบอกฉันที
นี่ไง ตา
เพิ่ง พบถูกใจ ดอกนี
ตายแล้ว
องค์หญิงน่ารัก
จริงหรือ
้
มือน่า
กุหล
เปล่า
กลัวกา
าบที่นี่หอมหวาน
กินกลีบกรอน เกสรกลวงก็หายห่วง
เจ๊
ถามหา
ทุกทุกช่อขอบูชารักด้วย
เจ๊
วิญญา
เฮ้ยหนูหนู
ผสาน ขอเชยชม ดมแก้ม
ปวดหัวแล้วเนี่ย
หอม
เจอพวกมึงปวดหัวแล้ว
วิโปรดถนอม นานๆ
อะไร เดี๋ยวปาเลย โอ้ย
ตายแล้ว
โอ้ย
ไปไหมคะ
แม่นางฟ้า
เฮ้ยตาตาแม่เลยตา
ช้าก่อนเพคะเจ้าพี่
เดี๋ยว
เจ้าพี่
มากิน
จะไปไหนเพคะ
มึงไม่ตามไปอ่ะผู้หญิงไปนู่นแล้วไม่เอาเอาน้องมา
นางฟ้า
โอ้นางฟ้า
เจ้าพี่ เจ้าพี่ลืมหน้าที่ของตัวเองไปแล้วหรือเพคะ เจ้าพี่จะโมโมหลงนางฟ้าอะไรของเจ้าพี่ไม่ได้นะเพคะ
นางฟ้าบินไปแล้ว
เจ้าพี่รู้หรือเปล่าว่าวันนี้เป็นวันสำคัญเจ้านางรุ่งฟ้ามีรับสั่งให้หม่อมฉันสุริยา เข้าไปรับใช้องค์อุปราชผาเรืองมันก็เป็นโอกาสของหม่อมฉันที่จะได้ล้างแค้นผาเรืองส่วนเจ้าพี่รีบตรงไปที่ตำหนักอ้ายฟ้าแล้วก็ฆ่าอ้ายฟ้าซะโชคดีนะเพคะ
ไปเถอะมากินเจ้าล่วงหน้าไปก่อน
ให้ไปเถอะไปช่วยพวกเราก่อนฆ่าแม่หมดเลย
เดี๋ยวก่อนสิพี่ ไหนๆฉันน่ะ ก็จะได้ทำงานวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ขอไปทำตามหัวใจก่อนจะได้ไหม นะ
ไปไหนหัวใจมึงหายอ่ะ
เออเอาไว้นะ
หัวใจมึงหายอ่ะ
ไป
เอาไปไหนอ่ะเอ้ยกูไป
น่าแปลกใจจังเลย ทำไมต่างหูคู่นี้น่ะ ถึงอยู่กับชายที่ชื่อโมซานได้ มันไม่ใช่ต่างหูของชาวขมุธรรมดา เหมือนต่างหูของชื่อหงเหมราช ยิ่งคิดก็ยิ่งสงสัย
องค์หญิงอย่าคิดมากไปเลยเพคะ หม่อมฉันรู้นะเพคะ ว่าองค์หญิงอ่ะแอบคิดถึงหนุ่มคนนั้นอยู่หรือเปล่าเพคะ
รู้อะไร
นั่นน่ะสิเพคะองค์หญิง หนุ่มคนนั้นหน้าตาก็หล่อหล่อด้วยนะเพคะ
ตายแล้วพูดอะไรก็ไม่รู้
ใช่เพคะองค์หญิง
หญิงอายแล้วนะไม่เอาแล้วหญิงไม่พูดด้วยแล้ว หญิงนอนดีกว่า
เพคะ นอนดีกว่านะเธอ
ไปไปเร็วไปเร็วเร็ว เฮ้ย ชี้นี่ชี้ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้สิฉันตามหาผู้หญิง แม่นางคนนั้นน่ะ
เฮ้ยโมซากูว่านะแม่นางคนสวยๆที่มึงชอบคนนั้นนะกูว่าต้องอยู่ในนี้แน่เลย
หืม เออฉันน่ะคิดว่าต้องอยู่ในนี้แน่เลยว่า
เออเออ
ดูจากสถานที่แล้ว
อันนี้มาเอางี้มึงเข้ามาก่อนเลยเข้าไปดูเลยว่าอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ก็นู่นเลยจัดการปลาไส้เอี่ยมเลย
เฮ้ย แกเนี่ยต้องเข้าไปดูลาดราวก่อนถ้าเกิดว่า มีคนอื่นอยู่ด้วยเนี่ยมันจะไม่ดี
เออใช่ใช่เดี๋ยวกูกูเข้าไปดูแลร้านให้มึงก่อนมึงคอยอยู่นอกนะเออเออเออไปไป
เออได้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  เฮ้ยระวังตัวให้ดีนะระวังคนเห็น
เออเออกูรู้กูรู้แล้ว
อยู่ไหมเนี่ย
อุ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยใครวะเนี่ยโอ้แม่นางงามโป้สองคนนี้ดีเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเดี๋ยวดูก่อน โอ้แม่นางคนสวยอยู่นี่ โมซานเป็นไงบ้างโมซานนี่เลยมาเข้ามาเข้ามาเลยมึงเข้ามา ไม่มีใครแล้วไม่มีใครเลยแม่นางคนสวยที่มึงชอบอยู่ในนี้ด้วย นี่ไง
จริงด้วย
เออเดี๋ยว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  เดี๋ยวอีสองคนนี้กูจัดการพาไปก่อนเลย
เออทางนั้นมึงพาสองคนนี้ออกไป
เออเดี๋ยว มึงอยู่กันสองคน
ไอ้บ้าทะลึ่ง
เออเดี๋ยวมึงจัดการกูเคลียร์สองคนนี้ก่อนนะ
ตกลงตกลง
ว่าบอกดูแลเราหน่อย แป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้ ไอ้จำโมโคโมเข้ามาแล้ว คนสวย คนสวยนี่แล้วนี่เร็ว
เฮ้ย ใครเนี่ย
หมอไง
เฮ้ย
โมฮอคไง
หมอ
อ๋อ
เบาเบาเบาเดี๋ยวคนรู้อุตส่าห์แอบขึ้นหาแล้ว
แอบ
แอบขึ้นหา
ขึ้นหาไปเร็วเดี๋ยวเข้าเออ
ไปไหน
ไปไหนไม่ไป
ไป
ไม่ไป
จะพาไปดูงูเหลือ
งูเหลือม
จะพาไปดูงูเหลือ
มันเป็นยังไงอะ
เออน่ะเดี๋ยวกูบอกให้มันเป็นไงพาไป
ไม่ไป
ไม่ไป ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
มึงจะไปไม่ไปน่ะ
ไม่ไป ไม่ไป
มึงไม่ไปมึงอุ้มกูทำไมเนี่ยฮะมึงไปไหนเนี่ยฮะ
ไปกันหมดแล้ว แม่นางคนนี้เนี่ย ช่างสวยถูกใจข้าพเจ้าโมซานเหลือเกิน กำลังหลับอยู่ด้วย แม่ ขอหอมให้ชื่นใจสักป๊อดทีเถอะ
ตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ตายแล้วช่วยด้วย
นี่
ช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยด้วย
เบาๆก่อน
ด้วย
แม่นาง
ตายแล้ว นี่ โมซาน จะเข้ามาได้ยังไง เจ้ารู้หรือเปล่าว่าเจ้าน่ะทำผิดกฎ ถ้าหากว่าทหารมาเห็นเข้านะเจ้าจะตายไม่รู้ตัวนะข้าบอกให้ออกไป
เออเดี๋ยวก่อนสิเบาๆก่อนมามานั่งก่อน
ข้าบอกให้ออกไปบอกให้ปล่อย
นี่
นี่
คนอย่างข้าโมซานคนนี้นะ ไม่กลัวตายหรอกแต่ถ้าหากว่าข้าจะตาย แต่ก็ตายเพราะรักแม่นางนะข้าก็ยอม
เจ้าพูดจริงนะโมซาน
อืม
ว่าเจ้าน่ะยอมตายเพื่อข้าได้ ถ้าหากว่าเจ้าพูดจริงน่ะ เจ้ากล้าสาบานหรือเปล่าล่ะ
อ้าว ข้าโมซาน ขอสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าคือหญิงคนแรก แล้วก็จะเป็นคนเดียว
ตายแล้ว
ที่ข้าโมซานคนนี้จะรัก ข้าจะไม่รักหญิงอื่นอีกข้าขอสาบาน พอใจยังจ๊ะ
หญิงนี่ยังไม่พอใจหรอกขออีกข้อได้หรือเปล่า
อืม จะขอกี่ข้อจะขออะไรก็ได้ข้าเจ้าโมซานคนนี้น่ะให้ได้หมด
จริงๆนะ ถ้ารักจริงนะโมซานพี่สางบ้านได้ไหม
จะให้ สาบานอย่างไร
สาบานได้แน่นะ
พี่สาบานได้ทั้งนั้น
ไม่ว่าน้องทางนักไหน พี่ต้องรักใคร ไม่คลาย
พี่ขอรักเจ้าไม่นาย
จริงๆนะโมซาน
พี่มุ่งหมาย ยึดมัน
ถ้าหากน้องเป็นศัตรู ต้องรักน้องอยู่เยื่อใย
พี่รักน้องจริง จากใจ พี่ให้
จริงหรือเปล่า
อภัยผูกพัน
ถ้าผิดสางบานสัญญา
ให้ดินฟ้า ลงโทษ
จริงดังสัญญา ฟ้าโปรดรักเรารุ่งโรจน์สุขสันต์ ไม่ว่า จะร้ายหรือดี
รักรวมชีวิต
จริงๆนะโมซาน
เดียวกัน
สัญญาแล้วนะ